เอกสารในการซื้อขายเนี่ยสัญญาซื้อขายเนี่ยฉบับสมบูรณ์แบบเราต้องตรวจทานให้ดีถ้าเกิดข้อผิดพลาดแม้แต่นิดเดียวคนรับผิดชอบต้องเป็นเราเข้าใจ
ค่ะ ค่ะ
แน่ดีมากน้องนุ่นอืม
หืม
ก็
คุยขยะมาเปล่าเนี่ย
ลูกค้ามาลูกค้ามา
มาก
มัวเล่นคอม
อ่าเชิญเลยเพื่อน
สวัสดีครับครับพี่ครับ ครับพี่
สนใจไหมพี่
เป็นไงบ้างครับ
มันเท่นะพี่คันนี้มาใหม่เลยล่าสุดเลย
เทคโนโลยีล้ำๆแบบนี้มันเหมาะกับเราสองคนว่ะเนอะ
เออ ใช่
เพราะเราเป็นแบบผู้ชายล้ำๆอ่ะ
ล้ำๆอยู่แล้วเออ
เออ
อ้าวสวัสดีครับประหลัด
มีจดหมายส่งครับไม่ใช่ไปรษณีย์
ครับผมขอบคุณครับ
ประหลัดมึงบ้าอะไรถือซองจดหมาย
ไปรษณีย์ครับไปรษณีย์
อ๋อไปสนีย์
ไปไปสักที
อ้าวนี่ของ
อะไรนะไปสนีย์
น้องนุ่นนี่อ่าของเรานี่
ค่ะ
หยอกหยอก
อ๋อหยอก
ไปรษณีย์
ไปสนีย์นี่คือ
ไปรษณีย์
ไปสักที
ไปสักที
โอ้ย
เป็นนุ่น โอ้ย ใจเย็นไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
อะไรของน้องเขา
อืมใจดี
ยังยืนล่าเริงอยู่ดีๆเลยดูดิ กลับมาร้องไห้ซะงั้นอ่ะ
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวก่อน ไอ้ตุ้ย
เออ
เอ็งคิดว่านั่นเนี่ยเป็นจดหมายของใครวะ
ชัวร์เลยงี้จดหมายทวงหนี้
จดหมายทวงหนี้เลยมาร้องห่มร้องไห้อย่างนี้เหรอไม่ใช่หรอกเว้ยข้าว่านะเว้ยจดหมายบอกเลิกมากกว่าว่ะ เสียใจร้องห่มร้องไห้ ฟูมฟายปริ่มว่าจะขาดใจ
เอาแสดงว่าเดี๋ยวก็โสดแล้วเนี่ย
ถ้าเป็นโสดปั๊บอ้าว
เราก็เสียบ
เต็มที่
ดูแล้วไม่เหมาะกับข้าว่ะเองดีกว่าวะ
เหมาะกับแก ฟังข้าเลยนะเว้ยตุ้ยเราแบ่งเป็นสองส่วนเลยดีกว่า
อืม
ส่วนบน
ใคร
แก ส่วนล่างฉันขอ
โอ้แบ่งเป็นปลาช่อนเลย โอ้ยตกใจหมด เฮ้ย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  เดี๋ยว
โธ่ไอ้ตุ้ย
เฮ้ยพง กระตุ้ย
ตุ้ย
พงตกใจลืมชื่อเลย เอ้า
เฮ้ย
ไหนบอกไม่มาไง
โธ่ไอ้พง ของดีๆอย่างเงี้ยจะพลาดได้ยังไงวะ
โอ้โห แอบมาก่อนเลยนะมึงเนี่ยเรื่องผู้หญิงเนี่ย
ไม่ใช่ตื่นเต้นดีใจ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ไอ้ไอ้ไอ้พงไอ้ไอ้จะบอกเลยว่า
มันไม่รู้อะไรมันเหมือนมีคนมองเราอยู่อะ
เฮ้ย
เป็นผู้ชายอะใส่
เอ้ย
ใส่หมวกกันน็อกด้วยอะ
ไหน
มึงลองหันไปดูดิ
ไหน
หันไปดู
โอ้โห ชัดเลย
อะไร
หุ่นรองเสื้อ
คุณเหรอ
เออ
โอ้แล้ว
ตกใจเกินงามเองเนี่ย เฮ้ย ตุ้ย
อะไร
เจอแล้วเว้ย
เห็นไหม
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปเอาไป ส่องไฟดิ เฮ้ย พอก่อนเถอะแสบตาไปหมดแล้วเนี่ย
เอาเฮ้ย
เออผิดด้าน หากใครได้รับจดหมายฉบับนี้ขอให้ส่งต่อไปให้มากที่สุดมิฉะนั้นแล้วจะเกิดเหตุเพศภัยแก่ผู้เปิดอ่าน
อ้าว เฮ้ย เราสองคน
เลียจนน้ำลายแห้งหมดปากแล้วเนี่ย
ไอ้นี่นะ
เออ
เอาละครับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการตลกหกฉากยังอยู่กับคุณ
ตั๊กบริบูรณ์จันเรือง
ตั๊กบริบูรณ์จันเรืองครับผมครับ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 
ฝากดีกว่าเห็นมามีผลงานจะเข้าฉายเมื่อไหร่นะครับ
ได้ฮะ ใช่ครับผมสี่ตุลาคมนี้ครับ
สี่ตุลา
นะครับกับหนังการ์ตูนนะครับแอนิเมชันเรื่องยักษ์ครับผมภาพยนตร์แอนิเมชันใช่
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรยังไงฮะ
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับทศกัณฐ์ครับผมทศกัณฐ์แล้วก็
การกลับมาของเขา
มีสงครามใช่ครับผมรับรองเลยครับว่าสนุกแน่นอนครับ
รอบพิเศษเนี่ยรอบเพชรนะครับผมนะผมจะมีเสื้อสวยๆผมใส่ไปเอง
ครับผม
อ้า
เฮ้ยจริงอ่ะ
ว
แล้วผมติดต่อเสื้อขอเสื้อยักษ์ทางบริษัทไป
เป็นเสื้อ
เขาให้ไหม
แล้ว ให้ครับแต่มันมันเยอะมากคนมาขอเยอะมากฮะ
อ๋อ
คนที่อยากได้เยอะมาก
แจก คุณก็เลยทำเสื้อขึ้นมา
ผมก็เลยทำเสื้อขึ้นมาตัวนึงสั่งทำตัวละหมื่นกว่า
โอ้
ผมให้อาจารย์เฉลิมชัยครับผมผม
กี่ตัว
วะ
ไปวัดร่องขุ่นมาให้อาจารย์เฉลิมชัยออกแบบเสื้อยักษ์ให้ผม
ครับผม วัดร่องขุ่นที่
ที่จังหวัดเชียงรายครับผม
อ๋อ
รู้จริง
จะอำเภอไหมฮะ
อำเภออะไรฮะ
อ้าวขอวัดร่องขุ่นอำเภออะไรล่ะคุณพันธุ์
อ้าว
อำเภอร่องขุ่นนี่ครับผม
อ๋อ
ใช่เปล่าก็ไม่รู้นะ
ใช่
เอาเอาแค่วัดร่องขุ่น
อันนี้ อันนี้แอนิเมชันเป็นเป็นของคนไทยผลิตคนไทยสร้างเลย
คนไทยใช่ครับของคนไทยเลยครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะ
และ เราจะได้รู้ว่าฝีมือของนะฮะ คนไทยนั้นไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ
ในโลกนี่
นี่
ไปชมกันนะเข้าวันไหนนะฮะ
ครับผม
สี่ตุลา
สี่ตุลาคมนี้ครับ
ไปดูกันเยอะๆนะครับขอบคุณคุณตั๊กมากๆเลยนะครับขอบคุณมากครับ
สี่ตุลา
ขอบคุณครับ
เอาละครับท่านผู้ชมฮะสามารถติดตามรายการตลกหกฉากได้ทาง Facebook นะฮะแล้วก็ Instagram ด้วยไป follow กันนะฮะก็จะมี
จ้ะ
unseen ในนั้นมีภาพของเราสวยๆมาฝากให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับเอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับเสื้อผ้าพิธีกรจากอิชทิพยพงศ์ภูสนพงษ์และอัญชวิกาครับ
ครับ ขอขอบคุณเครื่องประดับจากอีโลฮิมค่ะและรองเท้าสวยๆจากมณีสินค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณนะเสื้อสวยจากลานาคำมินครับ
วันนี้มีฉากหลุดๆอยู่ด้วยนะครับมีครับผมไปดูกันนะครับแล้วพวกเราลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
พลทหารเอกสิบตรีจ่าคำรณ วังมหา ผมเคยรบอยู่ที่พม่าครับผม
รู้แล้วไม่ต้องบอกขนาดนั้นแค่นี้ก็รู้แล้ว
เกิดตอนตีฝ้า
โอ้ตีฝ้าเพื่อนไปก่อสร้างแล้วครับ
ใครที่เกิดปีมะโรงมะโรงใหญ่
มะโรงก็คืองูใหญ่
งูใหญ่นะครับ
มาสิง
มาเสงงูเล็ก
มาเมีย
มาเมียแพะ
มาแม่
มาแม่กระต่าย นะ คุณตลกกับผมมาก
ผมถามว่ามันใช่ป่ะใช่ก็ใช่ครับมะโรงคืองูใหญ่
อ่าใช่ครับผม
ฉลู
เถาะอีโก้งมาโรยเก้งมาสิงแย้มาแม่กระลอกวอกเต่า ครับ ให้เข้าตับก็แล้วแต่นะฮะ
พวกเรารวมหัวกันไหมเอาคืนบอสไงบอสทำเราเจ็บแสบมานานแล้วนะพวกเรา
โอ้ย
เอาเลยเอาเลย
แล้วป๊อปคอร์นนะครับ
พนักงานเราเตรียมมาให้แล้วครับ
ป๊อปคอร์นมาครับ
ครับผมเฮ้ยน้องหันมาคุยกับพี่ก่อนดิฉันเป็นประธานนะเว้ย
สนใจหรอกเว้ยแต่ปากเนี่ยเหม็นอย่างบ้าเลย
ไปไปฟันเดี๋ยวนี้ไป ตัวไปไปฟันเดี๋ยวนี้ไป
ไปตายเถอะ